ของใครเนี่ย
สวัสดีค่ะ Champagne นะคะ Champagne Triple X เนาะนี่วันนี้
อะไรอะบีบีอะไร
มี
ไหนไม่เล่นเลย
หนึ่งในสมาชิก Nice Betta Team นะคะ ก็ลูกศิษย์อาจารย์น้อยและพี่พรคนสวยๆนะคะ วันนี้ ก็มาถ่าย ให้ดูว่า Champagne ย้าย
แต่นี่เขาได้มาแค่สองร้อยกว่าอยู่นั่นเอง
ร้านนะคะจาก ร้านตรงแฮปปี้คอนโดตรงนี้นะ นี่ตอนนี้กำลัง ขนของขึ้นรถกันนะคะเดี๋ยวรอพี่ต่อเนาะเดี๋ยวพี่ต่อมาช่วยนะคะ
อะไรอะของอะไร ที่บ้าน
แล้วก็
เขาก็เลยเรียกคนไปลงทะเบียน
ให้ชั้นวางของ ชั้นวาง
พอเรียกตอนเช้า
ปลากัดอ่ะให้มะม่วงไปแล้วชั้นหนึ่งเนาะ
พอเที่ยงแม่กับย่าแม่ก็ไปแล้วอะ
ก็แบ่งๆกันไปนะคะ ตอนนี้
ก่อนที่คนอื่นจะไปลงก่อน
ของเยอะมาก ไปเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูบางส่วนนะคะว่า เราย้ายอะไรกันไปบ้างแล้ว นี่รถอาร์ม ถ่ายคน ไอ้เลย เหลือตรงส่วนที่เป็นหลังคานะแล้วก็ชั้นเล็กชั้นน้อยต่างๆนะคะ อันนี้ก็ โคตรหนักเลย หนักมาก ตู้ปลาเยอะมาก ซิงค์ ซิงค์ล้างตู้ปลา อาบน้ำหมาได้ด้วยนะใหญ่ โอ้ถุงดำมีไหมเนี่ย โอ้เยอะจริงๆ เดี๋ยว รอพี่ต่อนะคะรอพี่ต่อมา เดี๋ยวมาดูกัน มาแล้ว พี่ต่อนะคะ <laughs> นี่นี่ก็เอาขนขึ้นรถแล้วนะคะ อ่ะพี่ต่อ
ครับ สวัสดีครับ
<laughs> แหมวันนี้เรามีผู้ช่วยเยอะมากนะคะ อ่ามีมะม่วงมะม่วงมาแล้ว มะม่วง
สวัสดีครับ
<laughs> อ้าวหาอาไม่เจอ ช่วยกันทำงานนะคะ นี่แม่นี่แม่ ไปดูว่าแม่สวยเหมือนเราไหม ไม่ใช่สิ เราต้องสวยเหมือนแม่ ทีมเดียวกัน
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ได้เสร็จแล้ว
หาไว้ฝากกันเลย
อืม วันนี้ช่วยกันขมักเขม้นนะคะ ตอนนี้กำลังขับรถกลับอยู่นะคะ ติดไฟแดงนี่ น้องอาร์มอยู่ข้างหลังนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้ว นี้เป็นช่วงเวลากินข้าวนะคะ ผัดกะเพราไข่ต้มไข่เจียว <laughs> นี่ ข้างหลังอะไรเหรอ ปลา ปลาเยอะมาก กินข้าวกัน โอ้ยสับสับสนกล้องอ่ะ ค่ะวันนี้ก็หมดวันแล้วนะคะ กับภารกิจที่เราทำกันมาทั้งวันเลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรเนาะต้องขับรถกลับแล้วมืดแล้วนะคะ ก็ติดตาม Champagne นะคะ แล้วก็ Nice Betta Team ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เจอกัน <laughs> ปลา
สี่แฉก มังกรสี่